สวัสดีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของ Talent กันนะครับ ผมว่าแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรบ้างมันทำงานยังไงนะครับ บอกก่อนว่า Talent ในเกมนี้นะครับเราสามารถอัพได้แค่ สามสิบห้า แต้มเท่านั้นนะครับผมแล้วก็เวลาอัพไปแล้ว เราไม่สามารถที่จะรีเซ็ตได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนอัพให้ดีก่อน วันนี้ก็จะขอแชร์ให้ฟังด้วยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยอัพอะไรไปแล้วบ้างและเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเพื่อเป็นแบบแนวทางให้เพื่อนๆในการอัพสกิลนั่นเองนะครับบอกก่อนว่า Talent แต่ละ Talent เนี่ยมันดีหมดนะครับผมแล้วแต่ว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนเนี่ยมันจะเป็นยังไงไม่มีถูกมีผิดนะครับ มาที่ Spell Talent ก่อนนะครับ Incendio Mastery เปลี่ยนจากไฟเดี่ยวเป็นไฟหมู่นะครับผมมองว่าท่า เอ โอ อี หรือว่าท่ากลุ่มในเกมนี้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเหมือนกันในบางจังหวะแล้วก็เอาไว้สู้กับพวก Undead ด้วยนะครับ Accio Mastery นะครับเป็นการดึงกลุ่มเข้ามาอยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะครับผมมองว่าอันเนี้ยเหมาะกับการ combo กับ Incendio ก็คือดึงมาแล้วก็ใช้ไฟหมู่กลับไปอะไรแบบนี้นะครับอีกอย่างคือเวลาเราเจอศัตรูแบบกลุ่มนะครับมาเยอะๆแล้วมันใช้ barrier สีม่วงด้วยเนี่ยเราล็อกเป้าไม่ถูกอะไรแบบนี้นะก็สามารถใช้ Accio Mastery ดึงกลุ่มเข้ามาหาเรามันจะได้โดนตัวที่มันใช้ barrier ด้วยนั่นเองนะครับ Levioso ที่เปลี่ยนจากการลอยแบบตัวเดียวเป็นหลายตัวนะครับ อันนี้เนี่ยหลักการเดียวกับท่า Incendio เอ้ยท่า Accio เลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดใครต้องการ stun หมู่หรือว่าต้องการแบบแตก barrier ง่ายๆ ก็ควรจะอัพเหมือนกัน Diffindo Mastery นะครับที่ทำให้ท่านี้มันยิงได้มันทะลุผ่านไปโดนตัวข้างหลังได้นะครับ โดยปกตินะครับผม Diffindo เนี่ยเราจะใช้คู่กับ Glacio นะครับก็คือว่าแช่แข็งก่อนใช่ไหมเพื่อทำ damage ให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็ Diffindo ตามไปจะเป็น damage ที่แบบว่าเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่จะโดนศัตรูหลายตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกัน Depulso Mastery นะครับก็คือว่าผลักศัตรูแบบกลุ่มไปข้างหน้านะลักษณะ เอ โอ อี เนี่ยน่าจะเป็นแบบโคนนะครับเป็นแบบโคนเลย ก็น่าจะเหมาะกับเวลาเราดึงศัตรูมาเป็นกลุ่มแล้วก็ผลักให้มันชนกำแพงแบบนี้นะครับ Confringo อันนี้แนะนำให้อัพมากๆเลยนะครับเพราะว่าเวลายิงใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้มีลูกบอล tracking หรือว่าลอยตามศัตรูตัวอื่นด้วยนะครับเหมาะสำหรับการสู้กับ Undead มากเพราะฉะนั้นสกิลนี้เนี่ยผมแนะนำมากๆเลย Bombarda ที่ทำให้ระเบิดเนี่ยมันมี area หรือว่าพื้นที่ระเบิดมากขึ้นนะครับ อันนี้เหตุผลเดียวกับตัว Incendio หรือว่าท่าไฟเลยนะครับว่าอะไรที่เป็น เอ โอ อี เนี่ยมันค่อนข้างใช้งานสะดวก แล้วก็ใช้งานได้ดีเลย Descendo นะครับทำให้เวลากระแทกพื้นเนี่ยมันมี shockwave ออกมาทำให้ศัตรูมันชะงักนะครับผมส่วนตัวสกิล Descendo มันดีอยู่แล้วก็คือใช้คู่กับ Levioso ยกลอยขึ้นมาแล้วก็slam ลงพื้นนะครับ damage มันแรงมากๆ แล้วก็ยิ่งมี shockwave ช่วยด้วยเนี่ยมันทำให้สกิลมันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ Glacius Mastery นะครับเวลาเราแช่ศัตรูเนี่ยแล้วก็ยิงปุ๊บมันจะระเบิดเป็นวงกว้างนะครับก็เหมาะสำหรับทำ combo Glacius แล้วก็ Diffindo เลยนะครับผมก็น่าอัพเหมือนกัน Transformation Mastery นะครับเปลี่ยนศัตรูให้เป็นถังแล้วก็เอาไปขว้างใส่ตัวอื่นนะครับซึ่งระเบิดเนี่ยมันก็จะเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับผมมองว่าสกิลเนี่ยดีมากๆเลยนะครับนอกจากว่าจะฆ่าศัตรูฟรีๆหนึ่งตัวแล้วเนี่ยยังทำ damage ให้ตัวอื่นด้วยนะครับ สรุปแล้ว Talent Spell นะครับผมขอจัดอันดับความสำคัญไว้ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปดูนะครับ เพื่อช่วยในการตัดสินใจด้วยกันเนอะ Talent Dark Arts นะครับ แนะนำว่าถ้าใครมีท่าครบแล้วเนี่ยแนะนำให้อัพเต็ม สิบ เลยนะครับผมเพราะว่าเป็น Talent ที่ดีมากๆ แล้วก็โกงมากๆเลยนะครับ Stunning Curse นะครับ เวลา Stupefy เนี่ยจะทำให้ศัตรูที่โดนไปนะครับ ติดสถานะ Curse ด้วย Blood Curse นะครับที่ทำให้เรายิงศัตรูที่ติดสถานะ Curse ได้แรงขึ้น ตรงนี้แนะนำว่าถ้าใครมีเอฟเฟกที่เพิ่มความแรงของศัตรูที่ติด Curse นะครับให้ใส่เลยครับผมจะทำให้ damage มันแรงบ้าระห่ำมาก Knockback Curse นะครับทำให้ Flipendo เนี่ยติดสถานะ Curse ด้วยเหมาะสำหรับการสู้กับ Troll ครับเวลา Troll เขาตีมานะครับถ้าเหลืองเนี่ยให้เราหลบแล้วก็ใช้ Flipendo Troll จะติด Curse แล้วก็ stun ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยทำ damage ได้ต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงมากๆเลย
Think they felt that in London.
Disarming Curse นะครับทำให้ Expelliarmus เนี่ยติดสถานะ Curse นะครับเหมาะสำหรับเวลาเราสู้กับพวก Goblin เนี่ยเวลาเราปลดอาวุธได้แล้วขว้างกลับก็จะทำให้ damage มันแรงขึ้น Slowing Curse นะครับทำให้ Arresto Momentum เนี่ยติดสถานะ Curse แล้วก็ Slow ด้วยนะครับ บางคนอาจจะไม่ค่อยใช้ท่านี้นะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยการติดสถานะ Curse ได้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ Enduring Curse นะครับทำให้สถานะ Curse ของศัตรูเนี่ยมันอยู่นานขึ้น Crucio Mastery นะครับนอกจากทำให้ศัตรูมันติด Curse แล้วเวลาเรายิงใส่ตัวนั้นนะครับจะทำให้เกิด projectile แล้วก็โดนตัวข้างๆติด Curse ด้วย Imperio Mastery ศัตรูที่ถูกเราควบคุมจิตใจนะครับจะทำให้ตัวนั้นเนี่ยตีศัตรูตัวอื่นแล้วติด Curse ไปอีก Avada Kedavra Mastery นะครับใช้ท่านี้แล้วศัตรูที่ติด Curse ในแผนที่ทั้งหมดจะตายทันทีนะครับเพราะฉะนั้น skill ที่เราอัพมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Crucio Imperio หรือว่าทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะ Crucio เนี่ยพอแจกจ่าย buff เสร็จแล้วนะครับใช้ท่านี้เข้าไปเรียบร้อยทั้ง map แน่นอนครับ Curse Zapper นะครับจัดการศัตรูที่ติด Curse เนี่ยจะทำให้เลือดเราเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับ Avada Kedavra ทีเดียวเนี่ยเลือดเต็มแน่นอนครับสรุปแล้ว Talent Dark Arts เราควรจะอัพอะไรนะครับส่วนตัวผมมองว่าอัพหมดดีกว่าไหนๆเราก็ได้เวทมนต์ครบแล้วนะครับอัพหมดไม่เสียหายแล้วก็เป็น gameplay ที่สนุกมากขึ้นมากๆเลยนะครับมาถึง Core Talent นะครับเดี๋ยวผมจะพูดก่อนแล้วกันว่าอันไหนมันคืออะไรนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายว่าอะไรเนี่ยควรจะอัพก่อนอัพหลังนะฮะแล้วก็มาดูที่ Spell Knowledge หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับอันนี้จะเป็นการเพิ่มหน้าต่างการใส่เวทมนต์ก็สั้นๆนะครับผมอัพเถอะเพราะว่าแค่เวทมนต์เนี่ยก็ใส่ไม่พอแล้วนะครับไหนจะต้องไปถูสัตว์ไหนจะต้องไปแก้ปริศนาเปิดไฟเปิดอะไรอีกก็ควรอัพให้เต็มนะครับสามอันนี้ Wiggenweld Potion หรือว่า Potion เพิ่มพลังนะครับหนึ่งก็คือเพิ่มขึ้นมานิดนึงสองก็คือเพิ่มมากใช่ไหมก็อันนี้ส่วนตัวผมนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถที่จะ craft potion ได้เยอะแล้วก็อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะครับเพราะว่า potion เราสามารถเก็บได้ทั้งหมดยี่สิบห้าอันเลยนะมี potion ใช้อย่างเหลือเฟือนะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะอัพก็อัพแค่หนึ่งพอก็ได้เหมือนกัน Swift นะครับ เวลาเรากดกลิ้งค้างไว้เนี่ย มันจะเป็นท่าพุ่งแบบนี้นะครับ หลบไปหลบมาทำให้การหลบหลีกของเราเนี่ยมันเร็วขึ้น ถ้าถามว่าปกติแล้วการกลิ้งธรรมดาหลบได้ไหมมันก็หลบได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเรามี Swift เนี่ยมันทำให้gameplay ของเรามันลื่นไหลมากขึ้น แล้วก็เข้าหาศัตรูเร็วขึ้นก็เป็นอะไรที่ควรอัพเหมือนกัน Basic Cast Mastery นะครับ ก็เวลาเราตีธรรมดา cooldown ของเวทมนต์มันก็จะเติมเร็วขึ้นนะครับ Ancient Magic Throw Expertise นะครับ ก็เวลาเรา Expelliarmus ศัตรูเนี่ย สามารถที่จะเอาอาวุธที่มันเด้งออกมาขว้างกลับไปได้นะครับ รวมไปถึงพวกอะไรนะที่เป็นก๊อปปี้ยิงธนูครับ ก็สามารถเอาเวทขว้างกลับได้เหมือนกัน ถัดมาจะเป็นพวกที่เพิ่มหลอดมนต์โบราณนะครับ หรือว่าหลอดสีฟ้าอย่างเช่นพวก Protego ที่บล็อกและเพิ่มหลอดนะครับ Evasion ที่เวลาหลบแล้วจะเพิ่มหลอดเหมือนกัน แล้วก็ Basic Cast Airborne ก็คือว่าเวลาศัตรูมันลอยอยู่แล้วโจมตีเนี่ยเราจะเพิ่มหลอดมนต์โบราณนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันก็ดีนะ เพิ่มหลอดมนต์โบราณได้ดีขึ้น แต่ว่าช่วงท้ายๆเกมถ้าเกิดเรายิ่งทำ quest หรือว่ายิ่งเดินพวกเก็บของที่เพิ่มหลอดได้เยอะๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่จำเป็นเพราะว่าเรามีหลอดเยอะอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้ได้บ่อยอยู่ Revelio Mastery นะครับทำให้อาณาเขตหรือว่าเวลาเราสแกน Revelio เนี่ยมันกว้างขวางมากขึ้นนะ ผมมองว่าอันนี้ควรจะอัพก่อนเลยด้วยซ้ำเพราะว่าอ่ามันทำให้เราสำรวจได้เร็วขึ้นนะครับ กว้างขวางขึ้นแล้วก็เจอของเร็วขึ้นประมาณนี้นะ Protego Expertise ก็คือเวลาเราบล็อก Perfect นะครับผมก็คือ Parry Perfect เนี่ยจังหวะให้รอวงกลมสีเหลืองมันเข้ามาถึงวงในสุดแล้วค่อยกดบล็อกนะครับ มันจะมี projectile สองอันพุ่งออกไปหาศัตรูทำ damage ได้ด้วยนะครับ Stupefy Mastery ก็คือว่าเวลาเรา parry แล้วสวนกลับก็จะเป็นการเพิ่มให้ศัตรูมัน stun นานขึ้นนะครับ Stupefy Expertise ก็เวลาเรา parry ได้นะครับ นอกจากทำให้ศัตรูมันชะงักเนี่ยจะทำให้โดน damage ด้วย อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะ Protego Mastery เวลาเรา Perfect Protego ได้เนี่ยมันจะเป็น barrier แบบระเบิดออกมานะครับทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นออกไป แล้วก็ทำลาย barrier ด้วย แล้วก็มี damage ด้วยนะครับ อันนี้คือดีมากๆนะครับทำ damage บางทีเนี่ยศัตรูแทบจะตายหมดทั้งฉากได้เลยนะ สรุปแล้ว Core Talent นะครับผมขอจัดลำดับความสำคัญการอัพไว้ประมาณนี้นะครับผมก็เป็นความเห็นของผมนะ Talent Stealth นะครับหรือว่า Talent ลอบเร้นเนี่ยส่วนตัวนะครับผมมองว่าถ้าใครอยากจะอัพสาย Stealth ก็อัพสุดเลยก็ได้นะครับเพราะว่า Talent ของเกมเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนถ้าเกิดใครไม่อยากเล่น Stealth ก็ข้ามได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมก็ไม่ได้บังคับว่าเราต้องมี Stealth แบบดีมากๆถึงจะผ่านได้อะไรแบบนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดอยากจะอัพจริงๆ ก็อาจจะอัพแค่ Human Demiguise นะครับที่ทำให้เรา spin ได้ระหว่างที่หายตัว ส่วนที่เหลือมีอะไรบ้างก็จะมี Sense of Secrecy หนึ่ง กับ สอง นะครับที่ทำให้ศัตรูเนี่ยตรวจจับเราได้ยากขึ้นนะครับแล้วก็จะมี Petrificus Totalus ที่ทำให้ศัตรูที่อยู่รอบข้างเนี่ยโดนท่านี้ไปด้วยนะครับ Talent Room of Requirement นะครับ ก็อันนี้จะเป็น Talent พวก Potion แล้วก็พวกพืชนะ เรามาดูพวกผักพวกพืชก่อนก็จะมีตัวผักกาดนะครับ ที่ทำให้เรา summon ได้ สอง ตัวเลยนะครับ ก็คือ Fertilizer Mandrake เพิ่ม damage แล้วก็ระยะเวลาของการที่ศัตรูมันมึนนะครับ Venomous Tentacula ก็คือมี damage เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำให้เวลายิงเนี่ยโล่ศัตรูแตกด้วยนะครับอ่ะ build ผักในเกมนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าโหดมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันมีบิวที่สามารถที่จะใส่แล้วเพิ่ม damage ของพวกพืชผักได้นะครับ ถ้าใครจะเล่นสายพืชเนี่ยน่าสนใจนะครับ แล้วก็ควรจะอัพเต็มถ้าเกิดเล่นสายพืชนะ Edurus Potion Potency ทำให้ Potion อันนี้นะครับที่เรากินไปเนี่ยทำให้เราเป็นอมตะแล้วก็สะท้อนการโจมตีของศัตรูทั้งหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าดีมากถ้าเกิดใครที่แบบอาจจะเล่นไม่ค่อยคล่องเนี่ยผมแนะนำว่าให้อัพอันนี้ก่อนเลยนะครับทำให้เราเล่นง่ายมาก Potion หายตัวทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมันนานขึ้นนะครับใครเล่นสาย stealth ก็ควรจะอัพอันนี้เสริมเข้าไป Maxima Potion Potency Potion ที่เพิ่ม damage ให้เรานะครับผมก็จะมี damage ที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยทำให้ barrier ของศัตรูมันแตกด้วยนะครับ Thunder Brew Potency ทำให้ระยะแล้วก็ damage ของ Potion อันนี้เนี่ยมันเยอะขึ้นนะครับมันดีขึ้น Focus Potion Potency นะครับระยะเวลาของ Potion อันนี้มันจะเพิ่มขึ้นถ้าเกิดเราใช้ spell นะครับหรือว่าร่ายคาถาระหว่างที่เราใช้ Potion อันนี้อยู่ Focus Potion นะครับผมมองว่าถ้าเกิดคนที่เล่นเวท Avada Kedavra บ่อยๆเนี่ยควรจะอัพไว้เลยนะครับเพราะว่าเวทนั้นน่ะมันมีการ cooldown ที่มันนานใช่ไหมเราจะได้ใช้เวทอื่นเนี่ย combo ไปเรื่อยๆนะครับจะได้กลับมาใช้ได้อีกรอบนึง ถ้าถามว่าใน Talent ชุดนี้นะครับควรจะอัพอะไรผมมองว่า Focus Potion ครับแล้วก็ Maxima Potion แล้วก็ Edurus Potion เนี่ยสามอันนี้ควรจะอัพไว้เลยนะครับทำให้ gameplay ของเราเนี่ยมันสนุกมากขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มเติมมันมากขึ้นนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ Talent Art นะครับถ้าเกิดมีตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้ผมป๊อปมาริสลาไปก่อนสวัสดีครับ